พ่อใหญ่เดียด โอ้ย มองแรกนั่น เกือบแม่นข่อยตาย
เป็นหยังล่ะ
ข่อยไปคลินิกมา
เออ นั่นแล้ว บ่ดูแลสุขภาพเจ้าของเจ้าหั่นน่ะ น้ำสาหร่ายแดงก็ซื้อไปก็กินได้แหม
กินอยู่
หมอเพิ่นว่าจั่งใดบัดเนี่ย
ข่อยไปนั่งปอกลง หมอก็เลยถามว่า คุณลุง คุณลุง เป็นไรมาคะ ข่อยก็ตอบแบบมั่นใจไว้แล้ว เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ ซั่นดอก
ย่านแต่เขาบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
โอ้ย ข้อยเจ็บท้อง ก็ยังว่า คุณหมอเลยถาม คุณลุง คุณลุง ว่าซั่น คุณลุงเป็นมาได้กี่วันแล้วคะ ข่อยเลยว่า เป็นมาได้ 4-5 วันแล้วครับ ซั่นดอก บัดนี้ หมออึกจนโดนเติบไปเด้ จึ้งโดนเติบ ว่าตกใจ โอ้ย ตึงปวดขี้ปวดเยี่ยวเขา หมอเลยว่า คุณลุง คุณลุงต้องทำใจนะ ว่าซั่นว่า
นั่น เจ้าหนังคือหมอลำมาบาดเนี่ย เจ้าบ่ห่วงสุขภาพของโรคภัยไข้เจ็บมันสิจะหลาย
เจ้าฟังข่อยก่อน โอ้ย
แม่นหยังล่ะ หมอว่าจั่งใดอีก
หมอบอกว่า พ่อผู้ใหญ่อยู่ได้ไม่นานนะ
นั่น ว่าแล้วตัว เงินชาวมาจิต เจ้าก็ส่งมาจักว่าจักปี เขาก็สิเอาไปใช้ผู้เดียว แล้วบัดนี้เขาสิเอาผัวใหม่ แต่เจ้าบ่ต้องห่วง บ่อนเก่า เขาก็สิเปลี่ยนใหม่ เขาบ่เยี่ยมบ่อนเก่าดอก
ว้าย โอ้ย เฒ่าห่าผีปอบเอ้ย มันบ่จั่งซั้น ไอ้ที่เขาว่านั่น อยู่ได้ไม่นานนะ หมอจะปิดคลินิก ปิด 2 ทุ่ม
ว้าย ปิด 2 ทุ่ม
เออ
โอ้ย ห่าคนเอ้ย ข้อยว่ามันสิเป็นเรื่องสิล้มสิตาย ตั้งแต่สิไปบ่ทันหมอ
เออ
โอ้ย